สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูโมเมนต์น่ารักน่ารักฮาฮานะครับของสาวไทย บอกเลยว่าบีมโดนแฟนคลับแกงแรงมากจริงๆครับ ซึ่งล่าสุดนะครับที่บีมได้มีการไลฟ์สดก็มี FC เมนว่าพี่บีมได้เจอกับพี่ยูริแล้วยังนะครับตอนที่อยู่ญี่ปุ่น ซึ่งบีมถึงกับงงหนักมากครับ แล้วก็พูดออกมาเลยครับว่าพี่ยูรินะซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับว่ายูริก็คือชื่อของเตยนั่นเองครับ ที่เตยได้ให้เพื่อนๆในทีมที่อยู่ญี่ปุ่นเรียกเตยนะครับ แต่บีมก็น่าจะยังไม่ทราบนะครับ เมื่อแฟนคลับถามแบบนี้ถึงกับงงเลยครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักฮาฮาเรามาลองดูคลิปน่ารักน่ารักนี้กันเลยครับ แล้วก็เตรียมตัวเป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยนะครับ พรุ่งนี้จะมีการลงสนามแล้วครับ สู้ๆนะครับสาวไทย
พี่บีมได้เจอพี่ยูริยัง พี่ยูริ พี่ยูริ ไหน